สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ซามูไร หรือว่าจะเรียกว่าคุณทวดซามูไรก็ได้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ หาชมยากนะสภาพสมบูรณ์มากครับ Komatsu PC ร้อยขีดสอง ลอกนาบางๆเออไม่บางนะเนาะจัดเต็มอุ้มครับ ทีมงานเสียอุ่นครับ อายุอานามเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกสิบปีครับ สำหรับรุ่นสอง น้ำหนักอยู่ที่สิบตันครึ่งครับ ที่จริงก็ใช้ตัวเดินน่าจะเดินตัวเดินแบบ ประมาณตัวเดินสิบนะสิบ เอช ที ใช้ตัวเดินไฮเดตครับ control ยาว หรือว่า control ลูกหมาก ปั๊มเฟืองสามตอนครับ เอา เอ็น พี อาร์ ตั้งรับครับร้อยแปดห้าเลยนะ ฝาส้ม ไบแท็กเจ็ดสิบครับ roller หกข้างบนอีกหนึ่ง ใช้ roller หมดเลยครับจริงก็ carrier แต่ว่าแปลงเป็น roller เครื่อง สี่สูบเทอร์โบครับ อ้าว เต็มกล่องเต็มกล่อง อ่ะ เอ็น พี อาร์ ครับไปแล้ว อ้าว โอ้ จะเลี้ยวผิดทางหรือเปล่า ตกเย็นนะพี่น้อง พอถอยเอา <laughs> ถอยเทถอยเท ติดสติกเกอร์แคทก็ยังรอพี่น้องเห็นบอกว่าจะปล่อยครับนะ จะปล่อยสัก น่าจะเห็นบอกว่าสามสิบกว่านะ ลองสอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง คุณปู่คุณทวดจริงแต่ว่า ยังคลาสสิกแล้วก็ยังเดิมๆนะ โอ้ตัวเดินใหญ่นี่ อุ่นนิ่มครับนะนิ่มดี ดูชุดห้องเก๋ง ไม่มีผุครับ เพียงแต่เปิดกระจกว่าหน้าหนาว นี่ครับชุดแอร์มี นี่ช่วงล่างครับ แท็กใหญ่ โดยรอบโดยรวมแล้วโอเคเนาะ อ่ะ ทำสีมาสัก แหลมเลย สติ๊กเกอร์แคทนะครับ โอ้เครื่องเครื่องนิ่มนะ เครื่องเดิมเลยครับ ตัวนี้ซื้อเก่านอกมาแล้วก็ ขายต่ออีกทอดหนึ่งครับนะ เก่านอกไม่กี่ปีประมาณ โดยรวมประมาณห้าปี โอเค รถดำคันเดียวครับ เอ้ย ร่วงแล้วไหมเนาะ รุยละ ฮึบ มีความเร็วสูงครับ เห็นแต่อย่างนี้ ไฟฟ้าไม่มีน้องรถรุ่น ไปก่อนไม่มีไฟฟ้าเอ้ย สองอุ้มครับ เอาขยับอีกนิด สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง จัดไปครับแกไม่รู้ว่าจะปล่อยเท่าไหร่ ตักหินตักทรายครับอุปกรณ์ก่อสร้างสบายเลย ใช้ยาวเลยพี่น้อง ถือว่าไม่โหลดนะครับ อืม เร็วจัดประหลัดบอกครับ วันละร้อยกว่าเที่ยวนะถ้า รถดำเยอะๆเนี่ย โอเคขับมืออาชีพแล้วครับนะ กดเข้าไป เมื่อกี้มันศูนย์จุดอ่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ครับนะ ว้า สุดอิหลีสุดอิหลี ตักเต็มอุ้มดีครับ ปัดวิธีปัดก็ปัดปื๊ดนี่ครับ ลอกนาก็ต้องปัดให้เสมอ ลูบกันลูบลูบลูบ อ๋อ เอ็น พี อาร์ ขึ้นไหวไหม ดูเทเลอร์เทเลอร์นี่น่าจะพอๆกันอายุ ร้อยกว่าเที่ยวก็น้ำมันประมาณ สองพัน ครับเชื้อเพลิง อ๋อจะพอหรือยัง เดี๋ยวจะขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน โอ้นิ่มนู่นนะนิ่ม อ้าวถอยมาแม่ เป็นยังล่ะ <laughs> ใส่เกียร์มาได้ป่ะ เอมีไปน้องเอมี นี่เตรก็มีนะ ดูไฟดิ นี่ถังเชื้อเพลิงครับโอ้หกสิบปีแล้วนะ อึ๊บไปดูก่อนอึ๊บ ลองจะดูเครื่องไหม นี่ครับ อึ๊บ สี่สูบเทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ เอ๊ะ อ่า ดูหม้อน้ำน้องรถสมัยก่อนหม้อน้ำใหญ่ใหญ่เท่าสิบล้อนู่น ปัจจุบันเล็กๆครับ จริงจะทำงี้ไม่ร้อนนะ นี่ครับ จังพัดลมใหญ่ แล้วก็ชุดแพเขาอยู่ตรงนี้ โอ้แพอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องแพอยู่ข้างในนู่น อันนี้โกสวิงหรือว่ามอเตอร์สวิง อาจจะรกหน่อย โอเคเครื่องนิ่มมากเลย สุดๆพี่น้องเลย อ่ะเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับ ใส่เลยลูกพี่อุ่น ได้ไปจวดโออิชิ โอ้ หกโมงเย็นแล้วน้องมืดตึ๊บแล้ว เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้กี่โมงครับ โอ้หกโมงแล้วครับ สนใจจัดไปน้อง คุณปูหรือว่าคุณทวดสายฟาดนะครับ ฟาดฟาดฟาด สุดอีหลี จัดจ้านจริงครับ ปั๊มเฟือง ก็โอเคนะ โอ้ดูแกหักนะ โอเคทำเก่งเนาะ น้ำไม่มีดัน ควันนิดๆ เรียบร้อยครับ อีกเที่ยวหนึ่ง โอ้ ไหวไหม เอ็น พี อาร์ ไปแล้วครับ เอาไปบ้านป่ะนะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมครับปั๊มเฟือง อ้าวเดี๋ยวเดินไป เคลียริ่งก่อน โอ้ไฟแท็กนี่ ชอบว่ากว้างดี สนใจจัดไปพี่น้อง นี่ครับเอาไปลุยเลนสบายเลย อ่าเป็น เป็นร้อยตัวร้อยน้องตัวร้อยก็สิบประมาณสิบตันครึ่งนะครับ ของแท้แน่นอน หกสิบปียังแจ๋ว โอ้ อะลงไปไหน โอ้ไปติดเครื่องก่อน โอ้ เดินไฮเดนครับ โอ้แต่งคันนาเนี่ยครับแกลอกลอกนามาจากนู่นเลย ฝีมือไม่ธรรมดา ดูคู่หูนะครับ แพ็คคู่นี่ร้อยกว่าปี แต่รวมคนขับก็ เกือบสองร้อยครับ โอ้แต่งครับแต่ง อ๋อ ชอบแท็กพี่น้องเลย เออ ไปแล้วเดี๋ยวไปเคลียริ่ง เจ้าของทำเองนะครับนักเลงพอ เอ้ สนใจไปลงเลนได้ครับ น่าจะสามสิบ แค่บอกประมาณสาม สามสิบนิดๆหรือว่าสามสิบปลายๆ อ่ะ เกียร์ริ่งครับ ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง ฝากกดติดตามนะสวัสดีครับ